สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนผมบิ๊กนะครับจาก BCK Channel อีกแล้วนะฮะวันนี้ครับไม่มีเน็ตขาดการติดต่อ สอง คืน เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าบรรยากาศเป็นยังไงบ้างครับกับที่นี่ฮะบ้านเกียงไกรเขื่อนศรีนครินทร์นะฮะจังหวัดกาญจนบุรีก็ที่ที่ผมอยู่ตอนนี้นะฮะก็จะเป็นกลุ่มพี่ๆที่แบบว่ารถโฟวิลครับขึ้นมาบนเขาแล้วก็มาหาเด็กๆนะครับมาแจกของทำกิจกรรมแล้วเราไปดูกันนะครับว่าวันนี้ผมจะไปถ่ายอะไรให้ดูบ้างนะครับก็เป็นกิจกรรมที่เรามีการ plan ไว้นะผมก็รู้คร่าวๆนะเพราะผมก็ตามเขามาอีกทีนึงนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นจุดลานกางเต็นท์นะครับข้างหลังเห็นไหมฮะจะเป็นจุดลานกางเต็นท์ทั้งหมดเลยอันนี้โซนผมผมอยู่ตรงนี้นะครับมาประมาณเก้าคนครับแล้วก็จะมีพี่ๆเขาที่อยู่ข้างหลังแล้วก็ข้างหลังถัดไปอีกด้วยนะครับก็ตอนนี้มาประมาณยี่สิบห้าคันนะครับก็จะเป็นรถแบบไม่กระบะก็เป็นโฟวิลไปเลยฮะก็ที่นี่ก็บรรยากาศดีมากครับมีตั้งแต่ทะเลหมอกนะผมเอาให้ดู นะฮะข้างหลังผมตรงนู้นฮะไม่รู้ว่าเห็นกันหรือเปล่าข้างหลังเป็นทะเลหมอกนะครับหรือแล้วผมจะขึ้นรูปไว้ข้างๆไว้ให้ด้วยนะอ่าที่ผมถ่ายไว้ตอนช่วงเช้านะครับบรรยากาศดีมากแล้วก็มีทั้งสวนทานตะวันบรรยากาศเหมือนชาวบ้านชาวบ้านฮะมีวัวเดินมีไก่นะครับผมแต่ตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไปทานอาหารเช้านะครับเห็นมีพี่เขาเรียกแล้วฮะจริงๆแล้วผมมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับแต่แบบว่าผมมาถึงที่นี่ประมาณตอนตีสองนะครับแล้วก็รีบกางเต็นท์นะเพราะว่าง่วงมากนะฮะใช้เวลากางถึงสองชั่วโมงกว่าจะกางเสร็จนะครับมีตั้งแต่กางผ้าใบกางเต็นท์นะฮะทั้งหมดสี่หลังแล้วก็กาง flysheet เขาเรียกน่าจะเรียก flysheet มั้งที่เป็น ถ้าใครเห็นนะหน้าเต็นท์ผมมันจะมีแบบอ่ะเนี่ยคล้ายๆเหมือนพี่เขาเรียก flysheet นะครับ ก็กันน้ำค้างอีกทีหนึ่งนะกางอะไรเสร็จก็ประมาณตีสี่นะแล้วก็ได้นอนแล้วก็ตื่นขึ้นมาประมาณหกโมงครึ่งนะครับไปอาบน้ำแล้วก็ได้เห็นคลิปตอนที่ผมถ่ายตอนเจ็ดโมงครึ่งนั่นแหละฮะนี่ฮะอาหารเช้าวันนี้ครับ หมูกระเทียมแกงเขียวหวานว้าว นี่ครับเพื่อนๆกินข้าวเสร็จแล้วฮะ ผมมาถ่ายตรงนี้ดูหมอกดูสิ สวยมาก ว้าว เห็นไหมเป็นภูเขาแล้วก็มีแบบหมอก สวยมากตัดกับเอ่อแม่น้ำ <laughs> แดดแรงตัดกับแม่น้ำข้างล่างที่เป็น แม่น้ำนะว้าวเจ๋งมากแล้วตอนตอนเช้านะครับเห็นตัวนาคด้วยนะ ตัวนาคอ่ะไม่ใช่พญานาคนะหมายถึงตัวนาคอ่ะ เออเห็นแวบๆด้วยนี่ดาวต้นกาแฟน่ารักมาก กาแฟ ก็ มีกา มีแบบกาน้ำร้อน กากาแฟ ก็เครื่องปั่น กาแฟด้วยนะครับ นี่ฮะเรากำลังเดินทางไปโรงเรียนครับ ก็ จะเห็นว่ามีรถอยู่ข้างหน้าเราด้วย เนี่ย ทาง อยู่ไหมครับ เห็นโรงเรียนแล้วบ้างครับโรงเรียนโรงเรียน โรงเรียน โรงเรียนครับ โรงเรียนครับอ๋อ เอาละฮะมาถึงโรงเรียนแล้วครับผม นี่ฮะมีน้องๆรอรอกันอยู่นะครับอืม เรามากันทั้งหมด ยี่สิบห้า คันนะครับเอ่อทางของผมเนี่ยก็จะเป็นพวกขนม เป็นอุปกรณ์เครื่องเอ่อเครื่องเขียนนะครับ ก็คนอื่นก็จะมีอย่างร่มชูชีพนะครับ เพราะว่าตรงนี้เป็นแม่น้ำเนาะเป็นแหล่งน้ำเนี่ยเห็นไหมเป็นแหล่งน้ำ แล้วก็จะมีเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มนะครับ ยารักษาโรคก็แล้วแต่คันนะครับ แต่ละคันก็คุยกันมาว่าพยายามเอามาไม่ซ้ำกันนะ ให้แตกต่างที่สุดอะไรประมาณนี้ฮะ นี่ครับ แปลงพืชผักสวนครัว ของน้องๆนะครับ อ๋อ นี่ฮะด้านหลังผมเป็น โซน ปลูกผักเพื่ออาหารกลางวันนะครับ ของน้องๆนะ อยู่ข้างหลังนะ เราทำการ เคลียร์ เคลียร์โต๊ะนะฮะ เพื่อเราทำกิจกรรม กับน้องข้างในนี้ นะฮะมีแล้วก็มีพี่ที่เขามาย่างปลาหมึกแจกน้องๆด้วย นี่ ว้าวนี่ย่างปลาหมึก ขนมปัง เสื้อผ้า ของผมนะครับ ก็จะเป็นขนมชูชีพครับชูชีพ
ไหนไม่มีค่ะ อันนี้ปิดเลยนะ
คณะผมมา แจกเป็นนาฬิกาด้วยนะฮะ ตอนนี้กำลังช่วยกันตั้ง ตั้งเวลานาฬิกานะครับ เอาละฮะ ตอนนี้เรามาแล้วฮะ ตอนนี้เรียงของเรียบร้อย ไม่ว่าจะเป็นรองเท้าแล้วก็ตุ๊กตาขนมนะครับ แล้วก็น้องๆนะฮะ เออมาบ๊ายบาย <laughs> ต่อไปเป็นต่อไปเป็นเอ่อกิจกรรมบะเอ่อเหยียบลูกโป่งนะฮะชิงเป็นรองเท้านะครับผม นี่นี่นี่กำลังกำลังผูกผูก ลูกโป่งอยู่เลยนะจ๊ะ อ่าเตรียมตัวห้าสี่สามสองหนึ่งเหยียบได้ ว้าวฮะ นะฮะเราก็เป็นบรรยากาศของการ ให้ ของให้ขนมน้องๆนะครับ ตรงนี้เป็น โดนัทนะฮะโดนัทขนมปังนะฮะเออมีไอติมด้วยนะฮะตรงนั้นเป็นไอติมมีไอติมนะแบบแบบแบบนะอันนี้เป็นของที่มาให้ทางชุมชนที่นี่นะฮะก็ เยอะมากมายนะตั้งแต่ขนมแพมเพิร์สนะฮะรวมถึงผ้าอนามัยนะฮะรวมถึง น้ำมันน้ำมันนะฮะเทียนนี่มีพานพุ่มด้วยนะฮะเด็กๆเอาไว้ใช้ทำพิธีต่างๆได้นะฮะ ก็โอเคเลยนะครับนี่ก็น้องๆก็กำลังกินข้าวกันอยู่ด้วยนะฮะตามที่ต่างๆเลยนะฮะพร้อมกับผู้ปกครองนะ นี่ฮะบรรยากาศของการแจก ขนมให้กับน้องๆนะครับ น้องๆก็มารับกันเต็มเลยจากพี่ๆจิตอาสานะฮะ รับของนะฮะ น้องๆได้กลับไปเป็นถุงๆเลยฮะนี่ก็เป็นบรรยากาศของการมาจิตอาสานะครับโรงเรียนตระเวนชายแดนนะฮะ ตอนนี้ก็กาญจนบุรี ก็เป็นชายแดนนะครับเมื่อก่อนเคยเป็นพื้นที่สีแดงนะฮะ ตอนนี้ก็ปรับเปลี่ยนไปแล้วฮะจากที่ถามคนในพื้นที่นะครับก็เพราะว่าพระเทพนะครับก็เลยทำให้เกิดโรงเรียนนี้ขึ้นมานะว้าวสุดยอดครับ โอเคครับตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วฮะกับภารกิจจิตอาสาของเรานะครับตอนนี้ก็ กำลังจะไปไหว้พระ โอเคฮะเรามาถึงวัดแล้วนะฮะขึ้นฝั่งมาแล้วมาถึงแล้ว อุโบสถสแตนเลสหนึ่งเดียวในโลกครับวัดปากลำขาแข้งนะฮะ อ่า เข้าไปข้างในกันครับ โอเคฮะออกจากท่าแล้วฮะแล้วกลับแล้วฮะก็ ไงฮะวัดสแตนเลสหนึ่งเดียว recommend หนึ่งเดียวในประเทศไทยตอนนี้ประมาณสี่โมงแล้ว ก็ประมาณสี่โมงสี่สิบก็น่าจะถึงนะ หรืออาจจะเร็วกว่านั้นเดี๋ยวต้องดูว่า เราทวนกระแสน้ำหรือเปล่าหรือว่าตามกระแสน้ำนะ บ๊ายบายแล้วน่าจะได้มาอีกนะโอ้ยสงบมากก็คือเราถ่ายไม่หมดนะครับ เอ่อที่จริงมีพญานาคราชด้วยไม่ทันถ่ายนะ ถึงแล้วครับถึงฝั่งแล้วครับนี่ครับกำลังจะ ขึ้นฝั่งแล้ว นี่เป็นไงกันบ้างครับกับการล่องเรือไปวัด ที่เขา recommend มาเลยว่าเป็นวัดสแตนเลสที่มีเพียงแห่งเดียวในโลกนะฮะใครเคยมาบ้างครับใครเคยมาก็ฝากคอมเมนต์บอกไว้หน่อยนะผมก็อยากรู้กันว่ามีใคร เอ่อ adventure แบบผมบ้างนะแล้วตอนนี้เราก็จะกลับที่พักครับที่เป็นเต็นท์นะเออวิ่งขึ้นตรงนี้นะฮะแล้วก็ซึกแซกเข้าไป ก็ประมาณแบบ ชั่วโมงหนึ่งได้นะมันก็ประมาณไม่กี่โลแต่ขับเป็นชั่วโมงเพราะว่าทางมานี่มาแล้วผมจะเก็บภาพบรรยากาศตอนที่นั่งรถให้ดูนะฮะว่าเป็นยังไงว่ามันซึกแซกยังไงนะแล้วก็โยกขนาดไหนโอเค บาย ทางกลับบ้าน กลับ เต็นท์ ดึงดึง ตอนนี้เราถึงแล้วฮะถึงที่พักแล้วครับผม เต็นท์เราอยู่ตรงนี้ นะฮะแล้วก็ตอนนี้ก็มีเต็นท์ที่คนเขามาถามมากางเพิ่มมาอยู่ตรงนู้นนะฮะอ่านี่ครับเรามีการเลื่อนเต็นท์นิดนึงนะฮะเลื่อนมาอยู่ด้านนี้นะจากตอนแรกอยู่ตรงนี้เนาะเพราะว่าตรงนี้เมื่อกี้เราเจอเป็นรังมดนะฮะ แต่เมื่อวานไม่เห็นเลยนะ แต่ตอนนี้แบบว่า มดเต็มเลยฮะนะฮะ เป็นรังหมดเลยอะไม่รู้ใครเห็นหรือเปล่านะ ตัวเบ้อเริ่มเลยนะ โอเคฮะเรามาเตรียมอาหารเย็นกันดีกว่าวันนี้จะทำเป็นเอ่อคอหมูย่างอันนี้เราตำเป็นพริกไทย นะนี่ ก็มีรากผักชีแล้วก็
กระเทียมพริกไทย
เอ่อกระเทียมด้วยนี่
เขาเรียกว่าสามเกลอ
เออกำลังจะเราจะหมักหมูนะหมูนี่นี่พร้อมน้ำจิ้มทำเสร็จแล้วฮะ
อาหารไทยทุกอย่างเลย
เป็นไงบ้างนี่ หมักเลย นะน้ำมันหอยน้ำมันหอย โอเคหมักเราหมักเลย
เกา
ฮานอเพิ่มความอร่อย ซับๆหน่อย เรียบร้อยฮะหมักเรียบร้อยเดี๋ยวรอไปย่างกันดีกว่า จะย่างหมูนี่นี่ หมูย่าง สุดเด็ด แจ่มเลย แจ่มแจ่มไปเลย
เดี๋ยวมาโจอย่างนี้นะอยู่นะน้องใส่
นี่ครับมื้อเย็นครับ
อันนี้อร่อยกว่าอีกเหรอ เออ
ไม่เผ็ดไงอาจุ
ไม่ต้มจืดที่ผมกินไปแล้วนะเพิ่งมาทานแล้วก็มี ต้มยำปลากระป๋อง นี่อันนี้คอหมูย่าง
แต่ทำไมเหมือนสีนี้ข้นกว่าเนาะ
อันนี้ปลากระป๋องสองใบ
กุ้ง เอ่อใบชะอม
แต่ของแจ็คใช่ไหม
อันนี้โอเคกว่าอันนี้โอเคกว่า
ผัดเทียมส้มตำ
จบไหม
ตำ
ไม่เป็นไรละมาด้วยกัน
ถ้าเค็มแล้วแก้ไม่ออก
คอหมู
ไม่ใช่หรอก
อ้าวข้าว
จำไว้
โอเคฮะ ตอนนี้เรา มา จุดเทียนถวายพระพรนะครับ รอเก้าของเรานะฮะก็เนี่ยฮะเป็นแก๊งเนี่ยฮะทุกคนจุดเทียน พระพรชัยนะครับเนื่องด้วยวันนี้วันที่ห้านะครับห้าธันวานะนี่ฮะ
เดี๋ยวตั้งแถวหน่อยไหม
ว้าวว้าวว้าว
เรา หันหน้า หันหน้าไปทางน้ำ
ว้าวโนและศีลกา โนภาภูมิบาลบุญญาณิเล เอ วรมเป็นไงบ้างฮะประทับใจกันไหมครับกับกิจกรรมจุดเทียนชัย
ที่ไหนลูกต้องรอลุงมาลุงถึงจะเสียบได้ที่หลังรถ
ประทับใจนะ
ให้น้องวางไว้
สวัสดีครับทุกคนกับเช้าวันที่สามนะครับเมื่อคืนไม่ทันถ่ายตอนจะนอนนะอาบน้ำแป๊บหนึ่งก็หนาวมากเพราะว่าอากาศเย็นมากนะครับตอนกลางคืนอาบนี่เหมือนเราน้ำแข็งอาบที่ตัวเลยนะดูหมอกดิฮะหมอกคือเยอะมากเยอะกว่าเมื่อวานอีกดูใครเห็นบ้างหมอกเยอะมาก คือหนามากตอนนี้ แบบว่า ว้าว รู้สึกถึงความเย็นมากกว่าเมื่อวานนะ เมื่อวานเนี่ยเรายังพอเห็นด้านนู้นที่เป็นภูเขาเนาะที่แบบว่าภูเขาขึ้นมาใช่ไหมแล้วก็มีหมอกเดี๋ยวจะเปรียบเทียบให้ดูแล้วกันนะเนี่ย ประมาณนี้ อ่า เห็นไหมฮะว่า วันนี้หมอกลงมากกว่าเยอะมากฮะแล้วก็หนาวกว่าเยอะมากแต่ฟินกว่าฮะเพราะว่า เมื่อวานเนี่ยเราต้องรีบตื่นแต่เช้านิดหนึ่งเพื่อไป หาเด็กๆที่โรงเรียนใช่ไหมแต่วันนี้เราก็ชิวๆฮะ ตื่นขึ้นมาตอนนี้ประมาณเก้าโมงแล้วฮะหมอกก็ยังมาอยู่ฮะเก้าโมงนะมันไม่ใช่แบบว่าหกโมงเช้าหรือว่าเจ็ดโมงเช้า แล้วหมอกยังขนาดนี้นะมีคุณลุงอยู่ตรงนู้นด้วย ไม่รู้ใครเห็นปะ นี่คุณลุงพายเรืออยู่ โอ้โห สวยมากๆน่าตรงนั้นใครเห็นบ้าง พายเรือหาปลานะโอ้โหข้ามท่ามกลางหมอกนี่ก็มีน้องหมาน่ารักเชียว เหมือนแบบว่าเป็นแบบ ถ้ามองไกลๆนี่เหมือนหมาชิบะญี่ปุ่นนะ ไม่รู้น้องหมาหนาวหรือเปล่า นี่ วันนี้แบบว่า หมอกลงเยอะใช่ไหมฮะเต็นท์นี่เปียกเลยนะดู ได้เลยอะแบบว่า น้ำไหลโจกๆเลย น้ำเต็มเลย มีใครเห็นบ้าง นะ โอ้โห คือแบบว่า น้ำค้างนะฮะเยอะมากเยอะกว่าเมื่อวานอีกนี่ใครเอาเต็นท์มานะต้องแบบว่ามีเขาเรียกอะไรนะไอ้ที่คุมเต็นท์อีกทีหนึ่งอะ เพราะว่าไม่งั้นนอนปุ๊บเต็นท์เปียกเลย นี่นี่นี่เห็นมังกรแล้ว หนาวตาย น่าจะหนาวตายนะ แข็งเลย เห็นที่ตรงนี้ไหมโล่งแล้ว ก็คือเก็บเต็นท์ไปแล้วฮะ เต็นท์สี่เต็นท์นะ แล้วก็รวมถึง flat sheet ก็คือไอ้ข้างบนนะฮะ ตอนนี้ก็เหลือแค่ตรงกลางเนาะ แล้วก็ตอนนี้ผมกำลังจะเดินไปเอ่อทานข้าวเช้านะครับ เผื่อมีคนถามนะฮะว่าที่นี่เขาเก็บค่าเต็นท์ยังไงนะเขาเก็บห้าสิบบาทนะครับ แต่ต้องแต่ต้องประสานมากับทางทางที่นี่เนาะ เอ่อซึ่งเบอร์เนี่ยผมไม่มีนะ ลองหาดูในเน็ตดูนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปกินข้าว ที่นี่เขาเก็บเต็นท์เต็นท์ละห้าสิบบาท ผมมีสี่เต็นท์ก็โดนไปสองร้อยนะครับ แต่อาจจะเดี๋ยวต้องช่วยค่าอาหารด้วย เพราะว่าเช้ากลางวันเย็นเนี่ยผมก็กินกับทางพี่ๆคณะเนี่ยฮะที่เขามาด้วยกันเขาก็จะมีแบบแก๊งที่ทำโรงครัวให้ฮะแต่ไม่รู้ว่าเขาจะเก็บเท่าไหร่นะตอนนี้หมอกก็เริ่มเบาบางลงแล้วบ้านเกียงไกรนะครับบ้านเกียงไกรอุทยานเขื่อนศรีนครินทร์นะ ลองหาเบอร์ดูในเน็ตนะครับน่าจะมีอยู่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าที่นี่เขาเปิดให้มากางเต็นท์มากน้อยแค่ไหนนะ แล้วก็กางในช่วงไหนบ้างนะผมไม่แทบไม่รู้รายละเอียดเลยคือผมตาม ตามคุณลุงคุณป้าคุณน้ามาเพราะเขาชวนผมมานะ ข้าวต้ม เราจะฝากท้องไว้กับข้าวต้มหม้อนี้ดีกว่า ชิ้นตู้มาก อืม The best มาก อากาศเย็นๆข้าวต้มร้อนๆแอบไปเปิ้ลถ้วยที่สองมาแล้วก็แอบ ขอคุณลุงมานะฮะได้ปลาปลาเล็กๆนะปลาแบบกรอบๆอ่ะ เออแล้วตอนนี้ เราถือไปไปกินแถวบริเวณเต็นท์เราอากาศก็ยังเย็นอยู่นะ ต่อให้หมอกจะหายไปมากละอยู่อันนี้ก็แก๊งของผมเอง นะครับคุณลุงคุณป้า แล้วก็พี่ๆน้องๆชวนกันมาครับเก้าคนไกลไกลไกล วิ่งไล่ไก่วิ่งไล่ไก่วิ่งไล่ วิ่งไล่ไก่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  เนี่ยฮะทุ่งทานตะวันเดี๋ยวเดี๋ยวลองเดินฝ่าเข้าไปมีเกร็ดความรู้นะฮะของทุ่งทานตะวันให้ฟังนะครับถ้าเราอยากรู้ว่าทิศตะวันออกอยู่ตรงไหนนะฮะดูหน้าทานตะวันฮะเขาจะหันไปด้านเดียวกันทิศนั้นนะฮะเป็นทิศตะวันออกบรรยากาศ ฝ่าดงทุ่งทานตะวันนะครับ โอเค อืมสวยสวยตรงนู้น ดูสิ เห็นไหมพระอาทิตย์กำลังขึ้นตรงนี้ส่วนดอก ทานตะวันก็กำลังขึ้น รับแสงทุกดอกเห็นไหมทุกดอกจะหันไปทางตะวันออกนะครับ สวยเชียว ตอนนี้เก้าโมงครึ่งนะฮะ เห็นเขาแล้วครับ เก้าโมงครึ่งเห็นเขาแล้ว สวยเลย ดูสิ ว้าว ก็ยังมีพี่ๆคนอื่นๆนะครับที่ยังไม่ได้เก็บเต็นท์นะเขาเห็นบอกว่าจะออกเย็นๆนะคงซึมซับบรรยากาศแต่เดี๋ยวกลุ่มผมเนี่ยไปต่อเนี่ยฮะมันจะมีร่องเข้าไปตรงนั้นเห็นไหมเป็นทางเดินเข้าไปเราเดินเข้าไปกันว่าเป็นยังไงนะดูดิว้าว โอ้ นี่ฮะไปดูกันครับเราจะเข้าไปในนี้ฮะดูทางเดินเข้าไปเลย น่ากลัวไหม ดูทางเดินเข้าไป ว้าว โอ้ ป่าไผ่ ป่าไผ่ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตนะครับ ป่าไผ่ ว้าวอากาศเย็น โอเคฮะเมื่อกี้เราเดินออกจากป่าไผ่มานะครับเราก็จะเดิน เลาะมาตามทาง ข้างหน้าก็จะเป็นสำนักสงฆ์นะฮะ เราเดินเข้าไปดูกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ว้าว พระพุทธรูปนะฮะ องค์ใหญ่อยู่ตรงด้านนี้ด้วย นี่ครับพระพุทธรูปนะฮะที่ผม กราบไหว้เมื่อกี้เลยว้าววิวนี้สวยจริงๆ โอ้โห Amazing มากฮะเมื่อกี้เราเดินผ่านป่าไผ่แล้วก็วัดใช่ไหมปุ๊บเดินมานิดเดียวฮะเจอโรงเรียนเลยฮะนี่คือโรงเรียนที่ผมมาเมื่อวานเนี่ยฮะ ว้าวใกล้มากโรงเรียนที่เรามาทำกิจกรรมเมื่อวานนะฮะ โอ้โหใกล้สุดๆแต่แบบว่านั่งรถอ้อมมาเนี่ยถึงเนี่ยถึงโรงเรียนเนี่ยโหคือไต่มาตุ๊ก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 แล้วพื้นแบบว่าไม่ได้เลยอ่ะแล้วมาถึงนี่จำได้ไหมฮะเนี่ยฮะโรงเรียนที่เราทำกิจกรรมตรงลูกกงเนี่ยฮะ ใกล้มากตรงนี้ก็เป็นวัดที่เมื่อวานผมไม่เห็นป้ายฮะ นี่ฮะก็คือเดินตรงนี้ไปเท่านั้นเอง พุทธอุทยานลำขาแข้งนะฮะโอเคฮะเรากำลังเดินกลับแล้วฮะเมื่อกี้เราไปลงโรงเรียนใช่ไหมก็จะเจอน้องๆที่เมื่อวานมาทำกิจกรรมกับเราครับ เขาก็มาทักทายคุยเล่นเขาก็จำเราได้เนาะเมื่อกี้มีน้องๆ ยังชวนเลยน้องๆยังชวนบอกว่าพี่ให้มาช่วงวันเด็กแล้วก็วันปีใหม่ด้วยนะครับเพราะว่าเขาชอบนะเขาชอบที่มีของมาแจก หมอกหายหมดแล้วครับเห็นภูเขาแล้วครับตอนนี้กำลัง ขับรถออกจากเขา นะครับผม
โจอี้โจอี้
นี่ ดูทางเหมือนเดิมฮะตอนเราวิ่งมา เมื่อคืน
อ่าได้ยินแล้วโจอี้เดี๋ยวจอดซ้ายให้มอไซค์ไปก่อนเดี๋ยวเขากินฝุ่นเราจอดซ้ายหน่อย
ผมกลับมาแล้วครับกับทริปสามวันสองคืนที่ตัดเน็ตตัด Wi-Fi ตัดสัญญาณทุกอย่างเป็นไงกันบ้างครับกับทริปที่ผมไปมาใครชอบนะฮะฝากกดไลค์ให้กับคลิปวิดีโอผมด้วยนะฮะใครเคยไปประสบการณ์แบบนี้เล่าให้ผมฟังหน่อยฮะในคอมเมนต์ฮะหรือว่าคิดว่าเอ่อผมตกหล่นตรงไหนหรือว่าผมอธิบายตรงไหนไม่ละเอียดนะครับก็ฝากคอมเมนต์ไว้หน่อยเดี๋ยวผมจะไปตอบตอบให้นะฮะในคอมเมนต์นะถ้าแบบว่าอยากจะทราบอะไรเพิ่มผมไม่รู้ว่าผมขาดตกบกพร่องด้านข้อมูลตรงไหนไปบ้างหรือเปล่านะเพราะว่าบางอย่างมันก็ชั่วลูกนิดนึงผมก็ไม่รู้ว่าเหมือนกันว่าผมจะถ่ายในช่วงไหนดีนะเพราะบางครั้งแบบนั่งรถอย่างเงี้ยมันก็โค้งไปโค้งมาโค้งไปโค้งมาใช่ไหมก็อาจจะไม่ได้ถ่ายเยอะมากเพราะว่าผมก็ต้องหาอะไรยึดเกาะเนาะรวมถึงพี่ๆเพื่อนๆก็คงจะไม่อยากดูคลิปที่มันสั่นไปสั่นมาเนาะก็เลยพยายามหาหาถ่ายอย่างอื่นที่มันนิ่งๆหน่อยแล้วก็ใครชอบบรรยากาศตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกกันด้วยเนาะผมก็จะได้ไปปรับปรุงคลิปวิดีโอผมเรื่อยๆนะครับผมก็ขอขอบคุณนะครับทุกคนที่มาดูคลิปนี้จนจบนะฮะใครยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งข้างๆด้วยนะฮะเวลาผมลงคลิปครั้งหน้าจะได้ไม่พลาดชมคลิปของผมนะครับรวมถึงใครชอบคลิปวิดีโอนี้ฝากกดไลค์ให้กับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะแล้วมาดูกันครับว่าคลิปหน้าผมจะไปท่องเที่ยวที่ไหนหรือว่ากินอะไรหรือว่ารีวิวที่ไหนอีกก็รอติดตามชมคลิปหน้าครับว่าจะเป็นอะไรสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับขอบคุณครับบ๊ายบาย
Okay. Yeah.